มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป้ย ปานวาดเผยคลิปตั้งใจทำฉลองวิวาห์12 ปี แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้แล้ว หลังถูกจับตาความสัมพันธ์ระหว่างเป้ย ปานวาดและป๊อปนิธิ จนกระทั่งสาวเป้ยออกมาให้สัมภาษณ์ต่างให้กำลังใจล้นหลามและพบว่าไม่ได้สวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างซ้ายแล้วค่ะ วันนี้นะคะ 2 พฤษภาคมสาวเป้ยได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผย เซตภาพชุดเจ้าสาวสวยสุดอลังการพร้อมข้อความระบุว่าคลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาเป้ยตั้งใจทำเพื่อครบรอบแต่งงาน 12 ปี แต่วันนี้เป้ยไม่มีโอกาสได้ใช้มัน ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ขอบคุณช่างหน้า ขอบคุณชุด ขอบคุณพี่สันที่พี่ทำทีมมาแล้วก็แต่งตัวให้เป้ยกันเยอะมากๆ และที่สำคัญขอบคุณสถานที่สวยๆ และพี่จอร์จนะคะ ทุกอย่างมันดีงามแล้วก็ลงตัว เป้ยชอบมากๆค่ะ เป้ยจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่เป้ยมีความสุขมากๆ และวันนี้ก็เช่นกันสำหรับเป้ยแล้วสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอค่ะ และบอกว่าภาพจำที่งดงามเสมอ ท่ามกลางคนบันเทิงและก็แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้เธอจำนวนมาก เป้ย ปานวาดเผยคลิปตั้งใจทำฉลองวิวาห์ 12 ปี แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ